สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับมาประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรครั้งที่สองประจำปีนี้นะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีนั้นเดินทางกันมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับและก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องในวันจันทร์แล้วก็การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคาร สิบนาฬิกาครับที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวหลากหลายครับผมจะค่อยๆไล่เรียงนะครับและท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทาง เอ็น บี ที แล้วก็ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับนอกจากนี้ครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วไปจนถึงเมื่อวานนี้แล้วก็วันก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของ CellBroadcast แน่นอนครับรัฐบาลพยายามจะแก้ไขปัญหาซึ่งเราไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับโดยเฉพาะเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็ดีหรือว่าภัยพิบัติในสมัยเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับผมเคยไปทำข่าวกรณีคลื่นยักษ์สึนามิที่ชายฝั่งอันดามันทั้งที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็ที่พังงาที่ตะกั่วป่าตอนนั้นเนี่ยเราทำระบบเตือนภัยในทะเลครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นที่หมู่เกาะนิโคบาแถวอินโดนีเซียและกว่าคลื่นนั้นจะเข้าสู่ฝั่งนั้นก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยทีเดียวครับตอนนั้นเราไม่มีระบบเตือนภัยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนั้นก็ได้สั่งการให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับจัดทำระบบเตือนภัยไม่ว่าจะเป็นทางทะเลหรือแม้แต่ภัยพิบัติหรืออุทกภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับและกสทช.รวมทั้งส่วนราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์ เครือข่ายใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับรวมทั้งกรมป้องกันภัยของกระทรวงมหาดไทยครับก็ทำเรื่องของ CellBroadcast เป็นที่เรียบร้อยครับมีการทดสอบไปเมื่อวันที่สองพฤษภาคมเป็นครั้งแรกแล้วนะครับส่วนระบบนี้เนี่ยผมขออนุญาตไล่เรียงครับจริงๆแล้วเวลาโทรศัพท์มือถือเนี่ยท่านผู้ชมครับเวลาคนส่ง เอส เอ็ม เอส มาเนี่ยเราไม่ค่อยได้เปิดดูเพราะเราปิดเสียงเราอาจจะทำภารกิจอะไรต่างๆนานาและหลังๆเนี่ยพวก call center ก็ส่งเข้ามาเยอะนะครับเราก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดดูแต่ว่า CellBroadcast เนี่ยไม่ว่าคุณจะปิดเสียงโทรศัพท์มือถือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เมื่อส่งข้อความไปครับมันจะดังตืดตืดตืดขึ้นมาแล้วก็มีรายละเอียดบอกให้ทราบครับผมยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เกิดเหตุการณ์ในระดับตำบล ก็จะส่งเพียงแค่ตำบลผมยกตัวอย่างสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุสำคัญนะครับรถของตำบลนั้นต้องออกจากพื้นที่ตำบลอื่นๆหรืออำเภออื่นๆก็ห้ามเข้าพื้นที่ CellBroadcast ก็จะเป็นการส่งข้อมูลต่างๆเข้าไปที่เครื่องของโทรศัพท์มือถือจะมีการทดสอบระบบสามครั้งด้วยกันครับท่านผู้ชมครับครั้งแรกนั้นก็คือวันที่สองที่ผ่านมานะครับซึ่งถือว่าเป็นสำคัญขอโทษครับถือว่าเป็นวันสำคัญเมื่อวานนี้นะครับ สิบสามนาฬิกาจะเป็นการทดสอบระดับที่เราเรียกกันว่าระดับเล็กแล้วก็จะส่งเตือนเฉพาะพื้นที่ห้าจังหวัดในศาลากลางจังหวัดเชียงรายจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดสุพรรณบุรีและสงขลารวมทั้งศูนย์ราชการที่กรุงเทพมหานครที่ถนนแจ้งวัฒนะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านก็อาจจะตื่นตระหนกตกใจเพราะอาจจะไม่คุ้นเคยกับระบบนี้ว่าเอ๊ะอยู่ดีๆฉันอุตส่าห์ปิดเสียงแล้วเนี่ยมันก็ยังเตือนขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ถือว่าเป็นระบบ CellBroadcast ครับ
นี้ผมได้รับการแจ้งเตือน CellBroadcast เรียบร้อย มีเสียงดังเข้ามาแล้วนะครับ นี่คนครับ ตอนนี้เที่ยงห้าสิบแล้วนะครับ ทุกคนเราอยู่กันที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร บี นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่วันนี้เขาจะมีการทดสอบการแจ้งเตือนภัยผ่านระบบ CellBroadcast กันวันนี้เป็นวันแรกนะครับ และที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ในเวลาบ่ายโมงตรง เดี๋ยวมาดูกันว่าบ่ายโมงตรงจะมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่บ้างครับ นี่ครับผม เสียงจะดังประมาณนี้เลยนะครับ ดังประมาณ สามสี่ ตืดนะครับ แล้วก็เขียนข้อความว่าข้อความแจ้งเตือนภัยระดับชาติ ทดสอบการแจ้งเตือนภัยผ่านระบบ CellBroadcast โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ข้อความในลักษณะนี้ในพื้นที่ที่รับการทดสอบนี้ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจแต่อย่างใดครับ เป็นการทดสอบการแจ้งเตือนภัยผ่านระบบ CellBroadcast นั่นเองนะครับ
ส่วนครั้งที่สองท่านผู้ชมครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนอีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าจะทดสอบในวันพุธที่จะถึงนี้ครับในวันที่เจ็ดพฤษภาคมเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปางที่อำเภอเมืองนะครับอยู่ที่นครสวรรค์ในอำเภอเมือง และอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีรวมทั้งเขตดินแดงกรุงเทพมหานครครับก็จะเป็นการส่งสัญญาณแบบ CellBroadcast ในระดับกลางนะครับก็จะไปในทุกหมู่บ้านทุกชุมชนทุกตำบลที่อยู่ในอำเภอที่ผมกล่าวนะครับอันนี้คือการทดสอบระดับกลางครั้งที่สองครับส่วนครั้งที่สามอันนี้เรื่องใหญ่พอสมควรนะครับก็จะเป็นการทดสอบในวันที่สิบสามพฤษภาคมคืออังคารหน้านู้นนะครับแล้วก็จะเริ่มในเวลา สิบสามนาฬิกาจะเตือนภัยทดลองในระบบแบบจังหวัดครับพูดง่ายๆคือไม่ว่าท่านจะอยู่ตำบลหมู่บ้านอำเภอใดในจังหวัดดังต่อไปนี้ก็ขอความกรุณาอย่าเพิ่งตื่นตกใจนะครับถ้ารับฟังแล้วก็อ๋อลองดูหน่อยแล้วกันว่า CellBroadcast นั้นจะเตือนอย่างไรแบบไหนอย่างไรนะครับก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ครับที่อุดรธานีพระนครศรีอยุธยานครศรีธรรมราชและกรุงเทพมหานครวันอังคารที่สิบสามพฤษภา CellBroadcast ระบบเต็มที่ก็จะทดลองนะครับเพื่อเตือนภัยในรูปแบบต่างๆครับอีกหน่อยไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวน้ำท่วมดินโคลนถล่มหรือแม้แต่อุบัติเหตุสำคัญบนท้องถนนระบบต่างๆเหล่านี้ก็จะสามารถแจ้งให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่เราเรียกกันว่า CellBroadcast ได้ไม่จำเป็นต้องมีเบอร์โทรศัพท์เครื่องไหนก็แล้วแต่อยู่ในพื้นที่สมมุติตอนนี้ผมนั่งอยู่นครพนม ถ้าเกิด CellBroadcast แจ้งที่นครพนมคนต่างๆที่อยู่ในอำเภอเมืองในจังหวัดนครพนมก็จะรับทราบข้อมูลครับและก็จะมีการแจ้งเตือนในจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่แจ้งแต่เฉพาะตรงนี้ให้ออกไป ตรงที่จะเข้ามาก็มีการแจ้งเตือนด้วยเช่นกันครับนอกจากนี้ครับเมื่อทดสอบทั้งสามระบบแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในการกดปุ่มทดสอบระดับประเทศซึ่งจะกำหนดวันต่อไปนะครับทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับนี่ก็คือเรื่องของ CellBroadcast ที่จะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนคะดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยข่าวดีเรื่องค่าไฟค่ะ ในเดือนนี้นะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ค่าไฟฟ้าลดลงอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.มีมติปรับลดอัตราค่าไฟฟ้ารอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม ส พันห้าร้อยหกสิบแปด เหลือ สามจุดเก้าแปด บาทต่อหน่วยค่ะ จากเดิมที่กกพเคยประกาศไว้ที่ สี่จุดหนึ่งห้า บาทต่อหน่วยค่ะ ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ เกิดจากการทำงานอย่างหนักร่วมกันของหลายหน่วยงาน โดยเฉพาะนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ที่กำกับดูแลกฟผ.และกกพ.อย่างใกล้ชิดค่ะ และผลักดันให้ภารกิจการลดค่าไฟครั้งนี้สำเร็จบรรลุตามเป้าหมายค่ะซึ่งนอกเหนือจากการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนแล้วนะคะ นายพีรพันธ์ยังเดินหน้าปฏิรูปกฎหมายพลังงาน เพื่อวางรากฐานด้านพลังงานที่มั่นคงในระยะยาวอีกด้วยค่ะ จากเรื่องค่าไฟค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลกำลังเร่งจัดการปัญหาในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือปัญหาของฝุ่นแดงค่ะ ล่าสุดทีมสุดซอยของกระทรวงอุตสาหกรรม ร่วมกับทีมตำรวจนะคะ บุกตรวจโรงงานต่างๆ อย่างที่จังหวัดสมุทรสาครเป็นต้นนะคะ แล้วก็พบว่ามีการลักลอบนำฝุ่นแดงจากต่างประเทศ ซึ่งบางโรงงานก็มีการลักลอบจัดเก็บฝุ่นแดงโดยเก็บไว้ภายในโรงงานนะคะ เป็นจำนวนมากกว่าประมาณ สี่หมื่นสามพัน ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่าฝุ่นแดงเนี่ยคืออะไร ฝุ่นแดงเนี่ยก็คือฝุ่นจากโรงงานหลอมเหล็ก ซึ่งมันจะเป็นผงเล็กๆกันนะคะ สีดำหรือว่าสีแดงมาจากเศษเหล็กเก่าค่ะ ฝุ่นพวกนี้มีโลหะหนักปนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสังกะสี ตะกั่ว สารเคมีอันตรายอื่นๆนะคะ ซึ่งฟังดูเหมือนจะเป็นของไม่มีค่า แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาไปสกัดแล้วก็แยกโลหะออกมาได้เนี่ย มันก็จะมีค่ามากๆเลย ก็เลยมีคนหัวใสลักลอบนำมาขายต่อทำเงินกันเป็นหลักร้อยหลักพันล้านอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ปัญหาก็คือเจ้าฝุ่นพวกนี้เนี่ย ถ้าไม่จะถ้าไม่บริหารจัดการให้ดีจะเป็นอันตรายต่อทั้งคนแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าไปอยู่ในดินในน้ำ หรือว่าเราสูดดมเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นอันตรายกับทางเดินหายใจหรือว่าเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งกันได้เลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าไฟหรือว่าปัญหาฝุ่นแดง รัฐบาลมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก และจะเดินหน้าทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ